เฟสบุ๊ค ติดยืนยันตัวตนสองชั้น ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า แก้ไขยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ที สอนแก้ เฟสบุ๊ค นะครับ ก่อนจะไปดูวิธีการแก้เนี่ยก็อย่าลืมกด Like กด Share คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่กดแสดงว่าคุณใจดำมาก <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการแก้ไขกันเลยครับ อย่างแรกเลยให้เราเนี่ยกดเข้าแอป เฟสบุ๊ค มาก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยป้อนรหัสผ่านแล้วกดเข้าสู่ระบบ เฟสบุ๊ค ไปก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เฟสบุ๊ค เนี่ยจะส่งเลขยืนยันสองชั้นเนี่ยไปใน WhatsApp ของเรานะครับ ให้กดคำว่าลองใช้วิธีอื่นครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยกดคำว่าตรงนี้ครับผมดูตัวเลือกเพิ่มเติมครับ กดไปเลยครับ แล้วให้เราเนี่ยสังเกตดูว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเบอร์ลงท้ายของเราหรือเปล่านะครับผม ถ้าหากว่าใช่เนี่ย แล้วลองดูว่าเบอร์นั้นเนี่ยเราได้ใช้งานอยู่ไหมนะครับ ถ้าหากเบอร์ใช้งานได้อยู่เนี่ยก็ให้เรากดไปที่ข้อความตัวอักษรตรงนี้ครับ แต่ถ้าหากของใครเนี่ยเป็นเบอร์โทรที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเดี๋ยวให้ทำตามผมเลยนะครับ ให้กดคำว่าการกู้คืนบัญชีผู้ใช้ตรงนี้ครับผมตัวสีฟ้าๆครับ กดไปเลย จากนั้นเนี่ย เฟสบุ๊ค จะบอกว่าเลือกวิธีในการยืนยันว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าส่งภาพถ่ายเอกสารประจำตัวของคุณตรงนี้เลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยเฟซจะบอกว่าโปรดระบุข้อมูลต่อไปนี้ เพื่อช่วยให้เรายืนยันข้อมูลของคุณ ตรงนี้ไม่ต้องไปอ่านเยอะหรอกครับผม ให้มาดูตรงหัวข้อที่สองตรงนี้ครับ สำหรับของใครที่ขึ้นว่าอัปโหลดเอกสารประจำตัวเหมือนของผมเนี่ย ก็คือ เฟสบุ๊ค เนี่ยจะให้เราเนี่ยอัปโหลดเอกสารประจำตัวนะครับ ส่วนของใครที่ขึ้นว่าอัปโหลดวิดีโอเซลฟี่ก็คือ เฟสบุ๊ค เนี่ยจะให้เราเนี่ยถ่ายวิดีโอเซลฟี่ใบหน้าของเราครับผม ก็เหมือนกันเลยครับ ให้เราเนี่ยกดคำว่าถัดไป หน้านี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเราจะติดต่อคุณได้อย่างไร ก็ให้เราเนี่ยป้อนอีเมลที่เราผูกเฟซเอาไว้ไปทั้งสองช่องนี้เลยครับผม แล้วสำหรับ เฟซบุ๊ก ใครที่ไม่ได้ผูกอีเมลเอาไว้นะครับ ผูกแค่เบอร์โทรเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยใช้อีเมลใหม่ที่ไม่เคยผูกเฟซไหนเลยเนี่ยมากรอกทั้งสองช่องนี้นะครับ ก็ให้กรอกไปเลยครับผม เมื่อเรากรอกอีเมลลงไปแล้วนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าถัดไป เฟสบุ๊ค เนี่ยก็จะส่งเลขยืนยันเนี่ยไปยังอีเมลที่เราป้อนไปนะครับผมก็ให้เราเนี่ยไปเข้าแอป Gmail แล้วดูข้อความที่ เฟสบุ๊ค ส่งไปนะครับ หน้านี้เนี่ย เฟซบุ๊ค จะขึ้นว่ารหัสยืนยันอีเมลของคุณ ก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับผมในข้อความตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ดูตรงนี้ครับผมด้านล่างซ้ายเนี่ยจะเขียนว่ารหัสยืนยันอยู่เห็นไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยคัดลอกเลขนี้นะครับผมคัดลอกไปเลยครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปเข้าแอป เฟสบุ๊ค หน้าเมื่อกี้ต่อเลยครับ นำเลขที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับ มาวางตรงนี้เลยครับผมตรงรหัสยืนยันครับ วางไปเลย จากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่าถัดไปครับ อ่า เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เลยก็คือของใครที่ขึ้นอัปโหลดเอกสารประจำตัวเนี่ย Facebook ก็จะให้เราอัปโหลดหนังสือเดินทางใบขับขี่บัตรประจำตัวประชาชนต่างๆ ลงไปนะครับผม และของใครที่ อ่า ขึ้นว่าอัปโหลดวิดีโอเซลฟี่เนี่ย ก็ให้เราสแกนหน้าไปตรงนั้นมันจะง่ายกว่านะครับผม สำหรับใครที่มีบัตรประชาชนนะครับ ก็ให้ติ๊กที่บัตรประชาชนแล้วก็กดถัดไปเลย จากนั้นเนี่ยเฟซจะบอกว่าถ่ายเอกสาร ถ่ายภาพเอกสารประจำตัวของคุณ ก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าเริ่มต้นครับ แล้วเราเนี่ยก็ไปถ่ายบัตรประชาชนของเราได้เลยนะครับ เมื่อเราอัปโหลดเอกสารประจำตัวเสร็จแล้วเนี่ย Facebook จะบอกว่าการยืนยันข้อมูลระบุตัวตนอยู่ระหว่างการดำเนินการ โดยปกติแล้วเราจะตรวจสอบข้อมูลของคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็เราเนี่ยก็จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อ Facebook เนี่ย ตรวจสอบเอกสารเสร็จแล้วนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยรอประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนนะครับ Facebook ก็จะตอบกลับมาในอีเมลที่เรากรอกไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ Facebook ตอบกลับมาในอีเมลแล้วนะครับ เนื่องจากบัญชีแรกที่ส่งเอกสารไป <laughs> ผมลืมอัดคลิปนะครับ ก็เลยต้องส่งอีกบัญชีหนึ่งเดี๋ยวจะใช้บัญชีนี้เนี่ยสอนต่อจาก ขั้นตอนเดิมนะครับ เมื่อ Facebook เนี่ยตอบกลับมาหาเราแล้วนะครับผม Facebook เนี่ยจะส่งมาสองข้อความนะครับผมก็คือข้อความแรกก็คือรหัสยืนยันอีเมลนะครับ ที่สองก็คือข้อความคุณสามารถกลับเข้าสู่บัญชีได้แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยไปกดคำว่าคุณสามารถกลับเข้าสู่บัญชีได้แล้วนะครับ กดเข้าไปเลยครับผม เมื่อกดมาแล้วเนี่ยเฟซจะบอกว่าคุณสามารถกลับเข้าสู่บัญชีของคุณได้แล้ว ขอบคุณที่ยืนยันข้อมูลระบุตัวตนให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ เห็นคำว่ากลับเข้าสู่บัญชีไหมครับ อ่า ตรงนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่ากลับเข้าสู่บัญชีไปได้เลยครับผม ของใครที่ใช้เป็นมือถือ iPhone เนี่ยก็ให้เลือกเป็นแอปเบราว์เซอร์เริ่มต้นของ iOS นะครับ ตรงนี้นะมันจะเด้งเราไปมันจะเด้งพาเราเนี่ยไปในแอป Safari นะครับผม อย่าไปกด Safari ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเด้งเป็น pop-up ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ ถ้ากดตรงนี้เนี่ยมันมันจะเด้งไปในแอป Safari เลยนะครับ ส่วนของใครที่ใช้มือถือ Android เนี่ยก็ให้กดคำว่ากลับเข้าสู่บัญชีได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยระบบเขาจะเด้งไปใน Google เองนะครับผมของระบบ Android นะครับ ก็ให้กดกลับเข้าสู่บัญชีของคุณไปเลยครับผม เมื่อกดมาแล้วนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้เลย Facebook จะขึ้นว่าจดจำเบราว์เซอร์ ก็ให้เราติ๊กไปที่บันทึกเบราว์เซอร์ แล้วกดดำเนินการต่อได้เลยครับ จากนั้นเฟซจะเด้งว่ายืนยันการเข้าถึงโทรศัพท์ของคุณ ให้เรากดคำว่าไม่นะครับ เฟซจะเด้งมาหน้านี้ต่อครับ บัญชีผู้ใช้ของคุณถูกปลดล็อกแล้ว ให้เรากดคำว่าปิดการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นครับ แล้ว Facebook ก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ เฟซจะบอกว่าการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นปิดอยู่ ก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าตกลงครับ เมื่อกดตกลงแล้วเนี่ย Facebook ก็จะเด้งมาหน้าฟีด Facebook เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะ เข้าสู่ระบบ เฟสบุ๊ค แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติครับ ก็ให้เราเนี่ยไปล็อกอินเข้าแอป เฟสบุ๊ค ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับใครนะครับ ก็ฝาก กด Like กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเนี่ยถ้าอยากให้ผมสอนแก้อะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ